สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2566 เขียนโดย ดร.เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ เย็นศิระเพราะพระบริบาล พระสงฆ์นิกรไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยจวบจนปัจจุบัน มีความผาสุกตรงตามประโยคหนึ่ง ในเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นคือข้อความที่ว่า เย็นศิระเพราะพระบริบาล ทั้งนี้เพราะพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ทรงมีทศพิธราชธรรมและปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ตามกฎมนเทียนบานอย่างเคร่งครัด ทุกพระองค์ ต่างมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย ด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์ที่มองการไกล ทรงมุ่งเน้นที่จะพัฒนาประเทศไทยเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา คนที่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยก็จะพบว่า ในยามที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับพยันตรายและวิกฤตต่างๆเราก็สามารถผ่านพ้นภัยและวิกฤตต่างๆด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงช่วยแก้ปัญหาต่างๆด้วยพระวิริยะอุตสาหะพระวิสัยทัศน์และพระปรีชาสามารถ ทั้งนี้เพราะทุกพระองค์ทรงห่วงใยสารทุกข์สุขดิบของอาณาประชาราษฎร์ น่าเสียดาย ที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ เพราะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาสมัยหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีผีหาซาตานตนใดเข้าสิง จึงทำให้เขาประกาศยกเลิกการเรียนประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ได้เรียนรู้รากเหง้าความเป็นไทย ไม่ซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองของเรามาโดยตลอด มีคำกล่าวว่า สำนึกประวัติศาสตร์ก่อให้เกิดสำนึกความรักชาติ ดังนั้น เมื่อเยาวชนของเราไม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่มีสำนึกประวัติศาสตร์ ไม่ได้เรียนรู้พระวีรกรรมของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย มาจนถึงรัชกาลปัจจุบันแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เราจะให้พวกเขารักประเทศไทยอย่างที่ผู้สูงวัยทั้งหลายรักได้อย่างไร เราจึงต้องประสบกับพฤติกรรมที่พวกเราเรียกว่าชังชาติเกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบัน นอกเหนือจากการไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์แล้ว เยาวชนของเรายังถูกครอบงำถูกล้างสมองโดยนักวิชาการชังชาติบางคนบางพวก ที่พยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ พยายามปลูกฝังเยาวชนให้มีทัศนคติที่เป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ มองว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ล้าหลัง ไม่มีความจำเป็น และเป็นภาระด้านงบประมาณของประเทศ ซึ่งวาทกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่นักวิชาการพวกนี้นำมาเผยแพร่ ครอบงำเยาวชนเป็นเรื่องเท็จ เป็นการบิดเบือนความจริง แต่เยาวชนของเราที่ไร้เดียงสาไม่ค้นคว้าหาข้อเท็จจริงที่สามารถหาได้ง่ายใน Google และการสนทนาของคนที่จงรักภักดีบนพื้นที่โซเชียลมีเดียมีให้หาได้มากมาย แต่พวกเขากลับสิงสถิตกันอยู่ใน Twitter ที่เป็นเหมือนแหล่งความรู้ของพวกเขา ทำให้พวกเขาได้ทัศนคติที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเราผ่านศึกสงครามมาหลายครั้ง ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีจนถึงตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ เรามีพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพ ทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากสงครามมาได้ แม้ในยามที่เราต้องตกเป็นเมืองขึ้นของข้าศึก เราก็มีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถ ทำให้เราได้อิสรภาพกลับคืนมา ในยามที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกออกมาล่าอาณานิคม หลายประเทศต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งจากแดนไกล แต่ประเทศไทยก็หลุดพ้นจากการเสียเมืองได้ ด้วยวิเทโสบายทางด้านการทูตและการค้าจากการวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์ ทำให้เราเปิดประเทศเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติด้วยการทูตและการค้าไม่ถูกบังคับให้เปิดประเทศด้วยปืนใหญ่และเรือรบอย่างที่หลายประเทศเพื่อนบ้านของเราต้องเผชิญ เมื่อไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของใครทรัพยากรของประเทศก็ไม่มีใครแย่งชิงเอาไป ในยามที่ฝรั่งเขาใช้เหตุผลว่าเขาต้องครอบครองบางประเทศนั้นเป็นเพราะประเทศเหล่านั้นไม่มีความเจริญไม่มีการพัฒนา พวกเขาจึงต้องเข้ามาช่วยพัฒนา พระมหากษัตริย์ของไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 3 มาจนถึงรัชกาลที่ 6 ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศที่เจริญ มีความเป็นศรีวิไลมากพอที่ฝรั่งไม่อาจจะมาอ้างเอาความเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้ามาครอบครองประเทศไทยได้ เราจึงไม่ตกเป็นอาณานิคมของใคร แต่ได้ประโยชน์ทางด้านการค้าการศึกษาการสาธารณสุขที่ส่งผลให้เกิดความผาสุกแก่พสกนิกรของประเทศไทยโดยทั่วหน้า และการพัฒนาเหล่านี้มีความต่อเนื่องมาโดยตลอด เพราะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ก็จะทรงยึดมั่นในหลักการรักษาสืบสานและต่อยอด จึงทำให้ความเจริญของประเทศไทยมีการพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด ในยามที่ประเทศไทยเกิดความขัดแย้ง ประชาชนมีความแตกแยก จนอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองที่ประชาชนฆ่าฟันกันเอง เราก็ได้พระมหากษัตริย์ทรงทำหน้าที่เป็นผู้หย่าศึก ทำให้ประชาชนที่มีความขัดแย้งกัน หันหน้าเข้าหากัน เป็นพระสงฆ์นิกรของพระราชาผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทำให้บ้านเมืองกลับสู่สันติได้ทุกครั้งที่มีความขัดแย้ง ทั้งนี้เพราะพระมหากษัตริย์ของไทยทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ และทุกหมู่เหล่าต่างก็ยอมรับพระกระแสรับสั่งของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทย ความขัดแย้งจึงหายไป และประเทศไทยก็กลับคืนสู่สันติ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ เยาวชนที่ไม่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่พร้อมที่จะรับฟังพระกระแสรับสั่ง มองไม่เห็นพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงปรารถนาให้ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีเพื่อสันติสุข ยามที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับโรคระบาดหรืออันตรายใดๆ พระมหากษัตริย์มิเคยเพิกเฉย แต่จะทรงมีพระกระแสรับสั่งให้คำแนะนำการแก้ปัญหา ทรงสละราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ และหยูกยามาพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย ให้พวกเราสามารถผ่านพ้นวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บได้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พระสงฆ์นิกรทั้งหลายพึงควรรับรู้ คนที่จงรักภักดีทั้งหลายรับรู้ แต่เยาวชนคนชังชาติทั้งหลายปฏิเสธที่จะรับรู้ ทำให้พวกเขาไม่เห็นคุณค่าของการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จงรักภักดีต่อสถาบัน ต้องช่วยกันปลูกฝังสำนึกของการจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เยาวชนของเราด้วยเถิด อย่าให้สถานการณ์เป็นเยี่ยงที่เราเห็นเวลานี้อีกต่อไปเลย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดย Dr.เสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ